คลื่นความร้อนในยุโรปไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันกำลังเปลี่ยนจากแค่อากาศร้อนเป็นวิกฤตชีวิตที่ฆ่าชีวิตคนนับหมื่น และเปลี่ยนภูมิภาคที่เคยเย็นสบาย ให้กลายเป็นเตาอบกลางแจ้ง คลื่นความร้อน คือช่วงเวลาที่อุณหภูมิสูงผิดปกติ จากค่าเฉลี่ยในพื้นที่นั้น ยุโรปเคยมีฤดูร้อนอยู่ที่ 25-30 องศา ซึ่งถือว่าร้อนแล้ว แต่ตอนนี้กลับพุ่งไปถึง 40-46 องศา ความต่างของคลื่นความร้อนกับแค่อากาศร้อนธรรมดา คือความยาวนาน บวกการสะสมความร้อน ในปี 2003 คลื่นความร้อนมรณะฆ่าชีวิตกว่า 70,000 คนทั่วยุโรป ฝรั่งเศสได้รับผลกระทบหนักสุด โรงพยาบาลมีคนเจ็บป่วยล้น ระบบสุขภาพไม่พร้อม ปี 2019 ทำลายสถิติใหม่ ฝรั่งเศสแตะ 46 องศา เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียมทะลุ 40 องศา ระบบคมนาคมพัง คนล้มเป็นลมกลางถนน และปี 2022 ถึง 2023 ความร้อนกลืนยุโรปใต้ ครอบคลุม สเปน อิตาลี กรีซ และเกิดไฟป่าครั้งใหญ่ อังกฤษเจออุณหภูมิสูงถึง 40 องศา เป็นครั้งแรก นักท่องเที่ยว อพยพออกจากเกาะ และฝนไม่ตกแม้แต่น้อยมากกว่า 60 วัน คลื่นความร้อนที่เกิดขึ้น ก่อให้เกิดผลกระทบในหลากหลายด้าน โดยผลกระทบหลักแบ่งออกเป็นด้านสุขภาพ ผู้สูงอายุเด็กเสียชีวิตจากลมแดด อุณหภูมิร่างกายสูงเกินจนหัวใจล้มเหลว ด้านเกษตรกรรม พืชผลเหี่ยวตาย น้ำไม่พอ ราคาสินค้าแพง ด้านพลังงาน เครื่องปรับอากาศทำงานสูง ไฟฟ้าดับบางพื้นที่ ด้านสิ่งแวดล้อม เกิดไฟป่า น้ำในแม่น้ำแห้ง ด้านคมนาคม สนามบินหยุดบิน รางรถไฟโก่งงอ ถนนละลาย นักวิทยาศาสตร์ชี้ชัดว่า Climate Change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัจจัยหลัก ที่ทำให้โลกอุ่นขึ้นเฉลี่ย 1.1 ถึง 1.2 องศา แต่ความร้อนรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เนื่องด้วยยุโรปมีโครงสร้างเมืองแบบเก่า พื้นที่ส่วนใหญ่รายล้อมด้วยปูนคอนกรีตทำให้เกิดการสะสมความร้อนได้สูงมาก และพื้นที่ป่าไม้ลดลง เมื่อมีการขยายพื้นที่เมือง ปัจจัยเหล่านี้ เป็นผลทำให้เกิดการสะท้อนความร้อนออกสู่ชั้นบรรยากาศได้แย่ลง ยุโรปมีการปรับตัวจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยมีการติดตั้ง Early Warning Systems แจ้งเตือนคลื่นร้อนล่วงหน้า จัดทำ Cooling Centers ศูนย์พักร้อนสำหรับผู้สูงวัย เปลี่ยนเวลาทำงานเวลาเรียน หลีกเลี่ยงช่วงที่อุณหภูมิสูง รณรงค์การปลูกต้นไม้กลางเมือง สร้างถนนสะท้อนความร้อน สนับสนุนบ้านประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยคาร์บอน ไทยคือหนึ่งในประเทศที่ร้อนที่สุด ในปี 2024 กรุงเทพมหานคร อุณหภูมิสูงถึง 45 องศา หากไม่เริ่มปรับตัวเหมือนยุโรป เราอาจเผชิญภัยที่ใหญ่กว่า พื้นที่ชั้นในเมืองกรุงเทพมหานคร กลายเป็นเกาะความร้อนที่อันตรายกว่าคิด หากไม่ลดการปล่อยคาร์บอน เพิ่มจำนวนต้นไม้ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเมือง ไทยอาจเจอแบบยุโรป หรือหนักกว่า คลื่นความร้อน ไม่ใช่แค่เรื่องของยุโรป แต่มันคือคำเตือนของโลก ถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเดิม เราอาจจะไม่มีฤดูเย็น ให้กลับไปหาอีกเลย